ช่วงนี้ดูเงียบๆ นะลูก เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมเบื่อ งานก็เยอะ เรียนก็หนัก เครียด เรียนไปก็ไม่ได้อะไร
การเรียนมันสำคัญนะลูก มันทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในอนาคต
แต่เพื่อนบางคนออกไปทำงาน เขาหาเงินเองได้แล้ว ผมรู้สึกเสียเวลาการเรียนเปล่าๆ
เจ เป็นไรหรือเปล่า บอกได้นะ
ไม่มีอะไรหรอกพลอย แค่ช่วงนี้คิดอะไรเรื่อยเปื่อย
เฮ้ย พรุ่งนี้โดดเรียนกันไหม
ไม่ได้ พรุ่งนี้มีสอบ ต้องเข้านะ
อ้าว พรุ่งนี้วันเดียวเอง
ไม่ได้ ต้องสอบ สำคัญ ใช่
โอเค ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะนักศึกษา
ขอบคุณค่ะ
มา มา มา
เจ ไปไหนเนี่ย
เออ ก็ไปกับเพื่อนเองพี่เน
เพื่อนแบบไหนนะ เพื่อนที่พาไปในทางที่ดี หรือว่าเพื่อนที่พาไปในทางที่หลง
อะไรกันพี่เน ผมแค่ชวนไปเที่ยวเอง ไม่ได้ผิดสักหน่อย
พี่เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว แต่พี่ก็เลือกไปในทางที่ผิดและเสียการเรียนไปเยอะ แล้วก็เจก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกการเรียนใหม่ได้อีกนะ
มีอะไรกันคะนักศึกษา
ก็เจค่ะอาจารย์ ช่วงนี้ขาดเรียนบ่อยมากค่ะ
เจ เธอเป็นคนดี คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะ
ขอโทษว่ะไอ้บอส กูไปไม่ได้ว่ะ
เป็นอะไรลูก
ผมเกือบเลือกผิดไปแล้วแม่ แต่มีคนช่วยเตือนสติ ผมรู้แล้วว่าควรเลือกทางไหน ทางที่ดี ทาง
ไม่เป็นไรลูก แม่เชื่อว่าลูกของแม่เข้มแข็งพอที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ละครเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าเยาวชนต้องเผชิญทางเลือกในชีวิตเสมอ และการเลือกสิ่งที่ถูกต้องจะนำไปสู่อนาคตที่ดี หวังว่าบทละครนี้จะช่วยให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของการตัดสินใจ